เป็นยังไงล่ะคะทุกคนนี่ค่ะ หลังคาบ้านผ้าสแลมนะคะ ข้างบ้านของหนูแหม่มนะคะ ได้หลุดออกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เชือกหลุดออกจากกันนะคะทำให้ผ้าสแลมเปิดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วเวลาลมพัดมันก็จะสีกับหลังคาบ้านนะคะทำให้เสียงดังมากเลยค่ะ และแล้ววันนี้พ่อบ้านก็ได้หยุดงานนะคะ พ่อบ้านก็กำลังจะเปลี่ยนเอ้ยกำลังจะปีนเตรียมซ่อมนะคะ อ่า ใช้เชือกนะคะ จะใช้เชือกนะคะ มาร้อยเย็บให้มันติดกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะผ้าสแลมมันเปิดนะคะ นี่นี่แล้วก็จะให้พ่อบ้านใช้เชือกร้อยใส่เข็ม เย็บกระสอบนะคะ ร้อยให้มันติดกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นหลังคาบ้าน อ่า เป็นใช้ผ้าสแลมมาขึงขึงก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีงบที่จะมาใส่เป็นหลังคานะคะ มีงบน้อยก็ใช้ตามที่มีงบนะคะ อ่า นี่ แต่มันก็สามารถบังแดด หยุดบังแดดได้นะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวมีงบเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เท่านี้ไปก่อนนะคะ